สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรจะ มาให้ดูมะม่วงต้นนี้นะคะ สูงประมาณสัก3 เมตร ไม่น่าจะเกิน4 เมตรนะคะ เป็นมะม่วงยู่เหวินนะคะ ก็จะมีช่ออยู่นี่ที่ช่อใหญ่ๆนี่1ช่อนะคะแต่ตรงนู้นอีกช่อหนึ่งนะคะเห็นไหม นี่ช่อหนึ่ง2ช่อนะคะ แล้วก็ตรงนี้อีกช่อหนึ่ง3ช่อใหญ่ๆ นะคะ นี่3ช่อใหญ่ๆ ทีนี้ปลายนู้นมันยังช่อออกมาเล็กๆอยู่นะคะ ปลายยอดเลยอะค่ะ ยอดนู้นนะคะ มันก็ยังไม่เต็มเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าเราจะได้กินไหมนะคะ เพราะว่าต้นนี้เอามาปลูกประมาณสัก ไม่น่าจะถึง2 ปี ประมาณปีหนึ่งโดยประมาณนะคะ อาจจะมีคลาดเคลื่อนผิดพลาดบ้างก็ไม่มากนะคะ ก็ ซื้อมานะคะ ซื้อมาแล้วก็ลองมาปลูกยังไม่ได้กินลูกเลยนะคะ ปีนี้ออกช่อเยอะมากดูซิว่าจะได้กินลูกไหมนะคะ วันนี้วันที่ 18 มกรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะได้กินลูกตอนไหนนะคะ อดใจรอนะคะส่วนในช่วงที่รอนะคะคุณผู้ชมเข้ามาก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าพรด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนเก่ากดติดตามแล้วไม่ต้องกดติดตามอีกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนใหม่เข้ามานะคะรบกวนกดติดตามให้ป้าพรด้วยนะคะ และถ้าจะไม่พลาดคลิปหน้าก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ คุณผู้ชม ช่อใหญ่อยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนี่ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าจะได้กินไหมวันนี้ป้าพรมา
คุณผู้ชมคะหรือว่ามันจะ
อัปเดตเรื่องมะม่วงยู่เหวินนะคะมะม่วงยู่เหวินเมื่อคราวที่แล้วที่เราถ่ายคลิปไปนั้นนะคะ วันที่ 18 มกรานะคะคุณผู้ชม วันนี้วันที่ 30 มกรานะคะ 2564 เหมือนกันนะคุณผู้ชม ก็จะมาอัปเดตให้ดูว่า ช่อนี้นะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ สูงไม่ถึงด้วย น่าจะเห็นเป็นลูกเล็กๆนะคะคุณผู้ชม ลูกออกมาก็ ประมาณ <laughs> เนี่ยเห็นไหมคะคุณผู้ชมก็มันก็ไม่เล็กมากนะ ช่อนี้นะ ลูกใหญ่หน่อยนึงนะคะ ออกมาแล้วหน่อยหนึ่งนะคะ เราจะมาลุ้นนะคะว่ามันจะได้กินไหมอุ้ยช่อนี้ลูกเยอะอยู่อันข้างบนนู้นนะลูกใหญ่หน่อยแต่ว่าข้างล่างๆนี้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ลูกก็ยัง นิดนึงเท่าหัวไม้ขีดใหญ่กว่าหัวไม้ขีดหน่อยนึงแต่ข้างบนนู้นใหญ่นะคะ ข้างบนนู้นใหญ่กว่านะคุณผู้ชมพอจะเห็นเนาะ ก็เนี่ยยื่นสุดแล้ว <laughs> คุณผู้ชมคะก็ใช้เวลาประมาณครึ่งเดือนนะคะ15 วัน ก็จะมีลูกออกมาประมาณอย่างนี้นะคะ ส่วนช่ออื่นๆนะเดี๋ยวคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวจะไล่ให้ดูมันมีช่อนี้อีกช่อหนึ่งอันนี้น่าจะเห็นง่ายกว่าเพราะว่ามันอยู่เตี้ยนะคะคุณผู้ชม ก็นี่เห็นไหมคะ ประมาณนี้ซึ่งวันที่18 มกราที่เรามาถ่ายวันนั้นอ่ะมันยังไม่มีลูกออกมาอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะใช้เวลาประมาณครึ่งเดือนนะคะ ประมาณ15 วันไม่ถึงดีนะคะ ก็ลูกก็จะออกมาประมาณอย่างเงี้ยแต่ช่อข้างบนเมื่อกี้นี้จะมีใหญ่กว่านะคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวเราจะมาลุ้นนะว่าช่อลูกที่ออกมาอย่างเงี้ย มันจะได้กินไหม มันจะได้กินไหมนะคะ เพราะว่าบางวันก็หมอกหนาเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าจะร่วงหมดหรือเปล่าโอเคนะคะ วันนี้ วันที่ 30 มกรานะคะ
คุณผู้ชมคะ
วันนี้ป้าพรมาอัปเดตแล้วนะคะ อัปเดตมะม่วงยู่เหวินนะคะคราวที่แล้ววันที่ 30 มกราคม64เนาะวันนี้เป็นวันที่8 กุมภานะคะ8 กุมภา64เช่นกันนะคะคุณผู้ชม เห็นไหมมีลูกแล้ว ลูกเริ่มใหญ่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างบนแล้วมันจะออกสีแล้วด้วยคุณผู้ชม นี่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 สีออกมาแล้ว คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ว้ายย้อนแสงแน่เลย คุณผู้ชมเห็นไหม มันมีลูกแล้วมันก็มีสีแล้ว เดี๋ยว จะทำยังไงหยิบมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะคุณผู้ชม นี่ คุณผู้ชม เดี๋ยว หาแสงที่มันไม่ย้อนทำไงให้คุณผู้ชมเห็นนะ คุณผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันเป็นสีแดงๆแล้ว คุณผู้ชมเห็นไหมคะ นี่ สีมันออกแดงๆหน่อยหนึ่งแล้วค่ะคุณผู้ชมเนี่ย นะคะ ลูกก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้ว วันนี้เป็นวันที่8นะคะ8 กุมภาพันธ์64นะคะ จากรอบที่แล้วก็ประมาณ 8-9 วันนะคะ ลูกก็จากเล็กๆนะอุ้ยใหญ่เร็วมากเลยคุณผู้ชม ใช้เวลาประมาณ10 วัน ว้ายเดี๋ยวเรามา
คุณผู้ชมคะ
ลุ้นกันต่อนะคะว่า
เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้วันที่16 กุมภานะคะจากรอบที่แล้วคือ30 มกราเนอะ วันนี้16 กุมภานะคะอ้าวมาจับมายนชมเดี๋ยวให้ดูนะคะว่า ลูกใหญ่ไหม นี่เทียบกับมือป้าพรนะคะนี่เลย ไซส์นี้น่าจะไม่ร่วงแล้วค่ะคุณผู้ชมไซส์ใหญ่แล้ว น่าจะไม่ร่วงแล้วนี่ ทีนี้เสร็จแล้วคุณผู้ชมคะ มันได้หลายลูกอยู่นะคุณผู้ชมช่อนี้ก็ได้หลายลูกอยู่นี่ นี่ช่อนี้นะคะ แล้วก็ <coughs> อีกช่อหนึ่งนะคะคุณผู้ชม นี่ได้หลายลูกอยู่นะ ก็มีบางช่อนะคะก็จะร่วง ไม่ได้ลูกนี่อย่างเช่นช่อนี้ นี่ น่าจะไม่ได้ลูกหรอกร่วงแล้วหมอกเยอะมากอะคุณผู้ชมเพราะว่า มันก็น่าจะมีติดบ้างไม่ติดบ้างธรรมดาเนาะแล้วก็ส่วนช่อบนนู้น ก็น่าจะได้อยู่นะลูกยังเล็กๆอยู่เนี่ย แต่ไม่รู้จะร่วงหรือเปล่ามีสิทธิ์ร่วงได้นะลูกยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ อ่ะแล้วก็ มาดูช่อนี้ ช่อนี้นี่ก็น่าจะไม่ร่วงแล้วนี่ค่ะ น่าจะไม่ร่วงแล้วเนาะเนี่ย นี่ ส่วนช่อนี้ ร่วง นี่ร่วงค่ะร่วง <laughs> ไม่ได้ คุณผู้ชม แล้วก็ วันนี้จากวันที่30ก็ครึ่งเดือนนะลูกก็ใหญ่ขึ้นมาเยอะเหมือนกัน ลูกใหญ่ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ตามสัญญาว่าป้าพรจะมาอัปเดตเรื่องมะม่วงยู่เหวินว่าแต่ละช่วงเนี่ยลูกโตใหญ่ไปแค่ไหนคุณผู้ชมเห็นไหมลูกใหญ่กว่าเดิมไปตั้งเยอะนะคะจากวันที่ <coughs> 16 กุมภานะคะคราวที่แล้วนะวันนี้เป็นวันที่23 กุมภาค่ะคุณผู้ชมก็ ประมาณกี่วันเนี่ย เกือบ10 วัน16 กุมภาแล้วมา23 กุมภาคุณผู้ชมดูลูกนี่เทียบกับฝ่ามือของป้าพรนะเนี่ยเห็นไหมคะ ว้าวลูกใหญ่แล้วลูกใหญ่แล้วแล้วก็พวงข้างล่างนี่นะคะช่อข้างล่างนี่ก็มี3ลูกนะคุณผู้ชม นี่เห็นไหมคะ ว้าว ที่รู้ๆเนี่ย6-7 ลูกแล้วแต่ข้างบนนี่อีกนะนี่ ข้างบนนี่ลูกเล็กกว่านะคะเพราะว่าช่อข้างบนนี้เขาจะเป็นลูกช้ากว่านะคะแล้วก็ช่อแถบนี้นะคะช่อแถบนี้ก็ลูกใหญ่แล้วนะคะ แต่ว่าลูกจะไม่ใหญ่เท่าฝั่งเมื่อกี้นี้นะคะนี่ อันนี้ก็ลูกใหญ่แล้วเดี๋ยวทางนี้ทางนี้ทางนี้เนี่ยค่ะ นี่ลูกเล็กกว่านะคะเขาเป็นลูกที่หลังแล้วก็ช่อข้างบนนั้นก็ยังลูกเล็กๆหน่อย นะคุณผู้ชมได้หลายลูกอยู่นะคะ ได้หลายลูกอยู่ดูแล้วดูซิว่าเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเหลือกี่ลูก <laughs> นะคะแต่ว่าลูกใหญ่ๆขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่น่าจะร่วงอีกแล้วนะคะเพราะว่าเขาโตแล้วนะคะเขาอดทนเขาแข็งแรงแล้วเขาจะน่าจะไม่ร่วงแล้วอะค่ะคุณผู้ชม ก็สีสวยน่ารับประทานน่ากินเป็นอย่างยิ่งถ้าเกิดใครที่เคยได้กินมะม่วงยู่เหวินก็จะรู้แล้วว่ารสชาติเป็นแบบไหนนะคะแต่ว่า บางคนที่ยังไม่เคยนะคะเขาอาจจะมีขายนะคะตามท้องตลาดป้าพรมาอัปเดตช่วงนี้นานเลย
คุณผู้ชมคะ
นานเลยนานเพราะว่าเราต้องการจะให้ลูกมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมดูสีสิ นี่ดูสีมะม่วงนี่ยู่เหวินยู่เหวิน แต่ว่าคุณผู้ชม มันยังไม่สุกนะคะเนี่ยมันแก่แล้วสีมันจะเป็นแบบนี้ดูลูกใช้เทียบกับมือป้าพรเนี่ย นี่ ลูกหนึ่งหนักเป็นกิโลเลยคุณผู้ชม แต่ว่ามันจะมีลูกหนึ่งที่มันสุกแล้ว นะคะเขาบอกว่ามะม่วงยู่เหวินนี่มันเหมาะกับการที่กินสุกเขาบอกว่าไม่เหมาะกับการกินดิบเนาะ นี่ดูลูกนี้สิ นี่ โอ้ยแสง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  เนี่ยค่ะเนี่ยลูกเนี้ยดูสิเยิ้มแล้วเยิ้มเยิ้ม ลูกเนี้ยน่าจะสุกแล้วใช่ใช่มันนิ่มแล้วอ่ะคุณผู้ชมนิ่มๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ เพราะว่าลูกๆอย่างนี้ยังแก่แต่ว่า ไม่สุก นะคุณผู้ชมโอเค เดี๋ยวเราจะไปชิมกันว่า สุกแล้วรสชาติมันจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ
เห็นปะ แดงจักรพรรดิหรือยู่เหวินที่เราทำคลิปตั้งแต่แรกเลยจำระยะ
ลาตั้งแต่ออกลูกเป็นเล็กๆลูกใหญ่มาหน่อยลูกโตลูกแดงลูกอะไรเงี้ยจนกระทั่งสุกแหละคุณผู้ชม
ใช้เวลากี่เดือนนะ
โอ้โหนานเดี๋ยวต้อง
3 เดือนได้มั้ง
<laughs> ไม่ได้ดูหน้าคลิปแรกเลยจำไม่ได้แล้วคุณผู้ชม เนี่ย เดี๋ยวให้ดูสิ
ช่วงต้นคลิปนะช่วงต้นคลิปมันจะมีบอกอยู่
โอ้โหดูสีสิ คุณผู้ชม เดี๋ยวผ่าให้ดูครึ่งโอ้โหสีมันสวยมากเลยคุณผู้ชมสีเหลืองมากเลยคือป้าพรปลูกไว้เนี่ยมันเพิ่งจะให้โตลูกคราวนี้เป็นครั้งแรก ต้นก็สูงประมาณเมตรครึ่งไม่เกิน2 เมตรหรอกโอ้โหดูสีสิ สีสวยมากเลยคุณผู้ชมข้างนอกแดงนะคะข้างในเหลือง เดี๋ยวเราจะชิม ไม่เคยชิมเหมือนกันนะ มือเลยล้างมาแล้วนะคะป้าพรล้างมือมาแล้ว กลิ่นมันคล้ายๆมะม่วงเขียวใหญ่ ไม่ใช่เขียวใหญ่ มหาชนกถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดที่เคยทานมะม่วงมหาชนกนะ กลิ่นคล้ายกันสีก็คล้ายกัน นะแต่คุณผู้ชมจะสังเกตมันจะเหลืองมหาชนกก็จะเหลืองอ่ะคราวนี้ชิมดู หวาน หอม คล้ายมะม่วงมหาชนก ถ้าใครได้ชิมนะคะถ้าใครได้เคยชิมมะม่วงมหาชนก คล้ายกันแต่มหาชนกจะมีความหนึบกว่า ตัวยู่เหวินหน่อย อร่อย คุณผู้ชม มันจะไม่ได้หวานเจี๊ยบหวานเย็นเป็นมะม่วงอกล่องประมาณนั้นนะ มันจะมีหวานและอมติดเปรี้ยวนิดเดียวอ่ะคุณผู้ชม นิดเดียว ตากล้องกลืนน้ำลาย <laughs> จะบอกว่า แต่ว่าสุกแต่ว่าดิบนี่มันเป็นยังไงไม่รู้นะเราไม่เคยชิม
ไอ้นี่มันไม่ใช่มะม่วงทานดิบนะ
แต่ว่าเขาจะนิยม
ทานสุกมะม่วงทานสุก
ทานสุกเยอะมากกว่านะเหมือนมหาชนกอ่ะ เป็นมะม่วงที่นิยมทานสุก
ทานสุก
ถ้าดิบเปรี้ยวมากขอบอกเปรี้ยวเยอะเปรี้ยวจริงๆอ่ะโอ้แต่นี่คุณผู้ชม ลูกนึงเกือบโลเลยนะเนี่ยคุณผู้ชมคะ กลิ่นคล้ายๆนะคล้ายๆน่ะแล้วก็รสชาติก็คล้ายกันเพียงแต่ว่ามหาชนกเนี่ยจะมีเนื้อเขาเนี่ยจะมีความหนึบมากกว่า ยู่เหวินถึงจะนะคะใช่มันจะมีความแน่นกว่านะคะ
เนื้อแน่นกว่า
มหาชนกนะคะแต่ว่าสีสันนี่กลิ่นคล้ายกันคล้ายใกล้เคียงกันนะคะถ้าเกิดใครได้ชิมอย่างใดอย่างหนึ่งหรือ ได้ชิมทั้งสองอย่างลองมาเปรียบเทียบกันดูเนี่ยป้าพรว่านะความรู้สึกส่วนตัวนะจะคล้ายกันกับมหาชนกสีก็คล้ายกลิ่นก็คล้ายแล้วก็ เนื้อรสชาติก็คล้ายกัน เห็นไหมคะ เนี่ยเพราะว่าตั้งแต่คลิปแรกเลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงแรกเลยเราจับให้ดูในลูกเล็กๆนะจนกระทั่งลูกโต
ใช่ แต่ว่าลูกเขาใหญ่กว่ามหาชนก
ลูกเขาใหญ่เขาจะออกอ้วนๆ
เนื้อจะเยอะ เนื้อจะเยอะกว่า
ใช่มหาชนกเขาจะออกเป็นทรงยาวๆค่ะแต่ว่าตัวนี้จะออกป่องๆข้างๆนะ
ยาวๆ
แต่ว่าคุณผู้ชมถ้าชมตั้งแต่คลิปตั้งแต่ต้นคลิปมานะคะ จนถึงท้ายคลิปเนี่ยก็จะรู้ว่าเขาจะมีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะการเจริญเติบโตของเขาอะก็จะเป็นช่วงๆๆๆๆจนกระทั่งผลสุดท้าย ผิวก็จะเป็นสีนี้ นะคะ ก็โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปเลย ตั้งแต่เริ่มออกลูกมาเป็นลูกเล็กๆจนกระทั่งมาให้เราได้รับประทานได้นะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ด้วยนะคะก็เพื่อนใหม่อย่าลืมกดติดตามให้ป้าพรด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนเก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็เอาไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องบ๊ายบายนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย